สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Last Stand นะครับทุกคน คลิปนี้ผมจะมารีวิว Kawaki นะครับทุกคนนี่ตัวนี้เลยนะ นี่นะครับ นี่เลยนะ สามารถหาได้จากตู้ 1 และตู้ 2 เลยนะครับทุกคน ซึ่งตัวเดี๋ยวผมจะให้ดู stat ก่อนนะของ Kawaki นะครับ นี่นะ damage 1,580 นะครับระยะ18เนาะ7วิโจมตี1ทีนะครับ รีวิวแบบดิบๆเลยนะครับเวล1นะครับไม่มี skill ต้นไม้นะครับไม่มี buff passive อะไรทั้งนั้นไปลุย ไปเราไปเจอกันในเกมครับไป let's go โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มวาง Kawaki กันเลยดีกว่านะครับนะ นี่ ใช้เงินวางเริ่มต้นนะครับอยู่ที่600เนาะนี่เลยนะครับ Kawaki นะครับสามารถวางได้ วางได้3ตัวนะครับทุกคน โอเคเราไปอัพกันเลยดีกว่านะครับ นี่เลยนะ อัพขั้นแรกนะครับใช้เงิน 2,750 นะครับแล้วก็เพิ่ม damage นะครับเป็น 3,760 เนาะเพิ่มระยะนะครับเป็น 20 นะครับลดระยะเวลาการโจมตีนะครับเหลือ 6.5 เนาะ จะให้ดูแอนิเมชันก่อนนะครับนี่ก็ได้เป็นการไปต่อยนะ ใช้คามะเนาะ นี่อัพเลย เสียงดังจัง โอเค นะครับขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 5,300 เนาะ เพิ่ม damage นะครับเป็น 6,120 นะเพิ่มระยะเป็น 22 นะครับแล้วก็ลดระยะเวลาการโจมตีนะครับเหลือ 6 นี่ ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 7,980 นะครับเพิ่ม damage นะครับเป็น 8,225 นะครับ แล้วก็เพิ่มระยะเวลาการโจมตีนะครับเป็น 7 วิเนาะแล้วก็แอนิเมชันใหม่ด้วยนะ นี่ ก็จะเป็น ทางตรงแบบนี้เลยนะ ติดเผาด้วยนะครับทุกคน โอเคขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 12,300 นะครับ เพิ่ม damage นะครับเป็น 13,400 นะครับ แล้วก็ลดระยะเวลาการโจมตีนะครับเหลือ 6 นี่ ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 14,600 นะครับ damage จะเป็น 16,800 นะครับเพิ่มระยะเป็น 25 เนาะ โอเค ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 18,500 นะครับเพิ่ม damage นะครับเป็น 20,100 เนาะ ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 21,400 นะครับเพิ่ม damage นะครับเป็น 24,800 นะครับเพิ่มระยะเป็น 30 แล้วก็เพิ่มระยะเวลาการโจมตีเป็น 7 วินะครับแล้วก็แอนิเมชันใหม่นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นการตีแอร์แล้วนะตีแอร์แบบกระดูกหักด้วยนะครับทุกคน โอเค ถือว่าดีอยู่นะครับ มีทั้งเผาแล้วก็กระดูกหักเนาะแต่ว่า ตอนแรกมันจะเผาก่อนใช่ไหมแล้วก็มาเป็นกระดูกหักขั้นนี้นะครับ ก็ขั้นสุดท้ายนะครับใช้เงิน 26,000 นะครับ damage นะครับจะเพิ่มเป็น 30,800 นะครับ แล้วก็ลดระยะเวลาการโจมตีนะครับเหลือ6นี่เลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูท่าโจมตีก่อน นี่ ก็จะเป็นการปล่อยไอ้แท่งเล็กๆออกไปนะ โอเค ก็1ตัวนะครับใช้เงินอยู่ที่120,000นะครับ ประมาณ นั้น ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ สำหรับ Kawaki นะครับทุกคนเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถเล่นได้นะครับเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะ ตีเผาด้วยตีกระดูกหักด้วยตีแอร์ด้วยนะครับทุกคน ส่วนขั้นเผานะครับจะอยู่ที่ขั้น นี่อะไรนะครับขั้น3มันก็เผาแล้วนะแต่ไม่ตีแอร์นะครับทุกคน โอเค เป็นไงล่ะครับสำหรับ Kawaki นะ ก็ไปหาสุ่มกันได้นะครับผมคิดว่าในอนาคตมัน น่าจะอีโวขึ้นไปได้นะครับ เพราะนี่ยังเป็นร่างธรรมดาอยู่เลยเนาะ ถ้าตามในอนิเมะแล้ว Kawaki จะต้องมีอีกร่างหนึ่งนะครับทุกคน ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ